มาดูที่ชาววันจันทร์จ้ะ ชาววันจันทร์ เดือนพฤศจิกาเนี่ยประตูดวงเป็นยังไง นะคะโอมเพียงเนาะ ได้ไพ่ Tower ระวังในเรื่องของอารมณ์ได้ไพ่เงินเก่าของเก่า เงินดีได้ไพ่เดินทางไกลต่างประเทศต่างแดนเปลี่ยนสังคมใหม่จะมีกิ๊กมีกั๊กเข้ามาด้วยหรือเปล่านะห้ามใช้อารมณ์นะเดือนนี้ ชาววันจันทร์นะคะ ได้ไพ่น้อยอกน้อยใจแต่เป็นไพ่เสน่ห์ดาวศุกร์ขยับเขยื้อนมาในดวงจ้ะ ดาวศุกร์มาเด่นแบบนี้ต้องรู้จักใส่แต่งตัวให้สวยแต่งตัวให้หล่อเติมน้ำหอมสักนิดนึงก็ได้นะหรือใครจะไปทำสวยไปทำศัลยกรรมก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะระวังในเรื่องของความขัดแย้งประตูขัดแย้งมาอยู่ใกล้ๆบางทีก็ทะเลาะกับตัวเองบางทีคนอื่นก็มาหาเรื่องอย่าจ้องจับผิดใคร ไพ่ความหวัง กำลังคิดวางแผนในเรื่องของการต่อเติมบ้านสร้างบ้านขยับขยายตลาดอยากมีชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นถามว่าดีไหมก็ดีนะ ประตูแฟนไม่ค่อยดีแฟนป่วยแฟนไม่สบายแฟนอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจบ้าง ฐานดวงเนี่ยมีใครเพิ่งออกจากงานหรือกำลังที่จะเปลี่ยนงานหรือเปล่านะคะเป็นจังหวะเนาะถ้าไปสมัครเอาไว้หลายๆที่เนี่ยในนี้มันบอกเลยว่าจะเป็นจังหวะของการเลือกไพ่เศรษฐีมารอ คนค้าคนขายขยันนะ ไพ่เงินเก่าของเก่าอีกแล้วไพ่ใจบุญความโชคดีกำลังวางแผนในเรื่องของการไปเที่ยว นะต้นสัปดาห์สัปดาห์ที่1ดีสัปดาห์ที่2ก็ดีสัปดาห์นี้จะไปเที่ยวไหน เดือนนี้จะไปเที่ยวไหนต่างประเทศต่างแดนก็ได้บางคนกำลังวางแผนสำหรับช่วงปีใหม่ เนาะวางแผนจะไปเที่ยวแล้วจ้ะ จะมีน้องหมาน้องแมวตัวใหม่บริวารใหม่มาด้วย ประตูวัน สัปดาห์ที่3ปิดมันหมายถึงความวุ่นวายในเรื่องของงานอาจจะอึดอัดใจอาจจะเครียดหน่อยบริหารจัดการเรื่องงานให้ดีนะคะ สัปดาห์ที่4ประตูปิด สัปดาห์ที่3กับสัปดาห์ที่4เป็นสัปดาห์ที่ต้องระวังหน่อยโดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องหงุดหงิดหรือเรื่องของสุขภาพ นะเดือนนี้เป็นเดือนที่อย่าใช้อารมณ์เพราะเจ้าชะตาได้ไพ่ไม่ค่อยดีถ้าใช้อารมณ์อาจจะมีปัญหาได้คำว่าใช้อารมณ์บางทีจะออกจากงานเพราะอารมณ์นะคะเนาะแต่บางคนก็ซื้อของ นะคะสั่งของโอนเงินซื้ออะไรจองอะไรโดยที่ไม่ทันได้คิดไว้ก่อน นะแต่หลักๆให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ การงานการเงินพี่หวานยังมองว่าดีอยู่ถ้าค้าขายไม่ค่อยดีในช่วงสัปดาห์นี้ในช่วงเดือนนี้ เดือนตุลาเนี่ยพฤศจิกาเป็นจังหวะดีในเรื่องของเงินเรื่องของการขยายตลาดเรื่องของการวางแผนธุรกิจอะไรใหม่ๆส่วนใครที่รอเงินเก่ารอเงินจากคน support ก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะตำแหน่งประตูเงินถือว่ายังโอเคอยู่เนาะส่วนความวุ่นวายปัญหาที่ต้องจัดการก็ค่อยๆจัดการไปแล้วกัน นะคะถ้าคิดจะออกจากงาน อย่าออกจากงานเพราะอารมณ์นะ ถ้าอยากคิดอยากจะเป็นนายตัวเองอยากจะลงทุนทำอะไรในนี้มันบอกว่ามันเป็นจังหวะลงทุนได้ไหมลงทุนได้แต่ก็ต้องศึกษาดูให้ดีด้วยเหมือนกัน เนาะ นะคะ งานที่ทำงานประจำมันอาจจะวุ่นวายหรืออาจจะเรื่องเยอะปัญหาเยอะหน่อยช่วงสัปดาห์ที่3กับสัปดาห์ที่4นอกนั้นถือว่าโอเคนะคะใครที่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆต้องพยายามให้มากเป็นพิเศษเพราะมันมีฟีลแบบนี้นะถ้าไม่ทนไม่อดทนในเรื่องของการทำงานจะ เปลี่ยนจะย้าย มีดวงไปงานเลี้ยงได้ไปนอนพักที่สวยๆบรรยากาศดีๆมีความสุขอาจจะกับคนที่เรารักหรือกับเพื่อนรักก็ได้ นะคะรักแดนไกลโดดเด่น รักต่างประเทศก็มา เอายังไงดีล่ะเขาจะมาหาเราหรือเราจะไปหาเขาแต่ในนี้มันบอกว่ายังไม่ชัวร์หรอกนะมันอาจจะเป็นรักฉาบฉวยหรือรักที่ไม่ชัดเจนก็ได้ต้องดูให้ดีส่วนคนที่อยู่กันมานานจะพูดกันไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่มีโอกาสจะขัดแย้งหรือไม่เข้าใจกันหรือต่างคนต่างอยู่ฉันให้เงินเธอเธอให้เงินฉันอยู่เพราะหน้าที่อยู่เพราะสังคมมันจะไม่ค่อยหวานเพราะฉะนั้น ต้องพากันไปเที่ยวถึงจะดีสำหรับคนที่มีคู่ นะคะคนโสดเนี่ยจะมีคนแดนไกลมาหลายๆคนจะจูงมือกันไปเที่ยว เป็นจังหวะของการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ส่วนรักที่หลบซ่อนรักที่มีความลับรักที่จ้องจับผิดอาจจะมีเรื่องหึงหวงไม่สบายใจเข้ามานะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเนาะแต่ตำแหน่งรักยังดีเพราะฉะนั้นอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เดือนพฤศจิการะวังสุขภาพของตัวเองอยู่ดีก็เป็น ลินสีดวงเนาะลำไส้ เป็นอะไรที่ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่แล้วแล้วไม่ดูแลตัวเอง อาการอาจจะกำเริบก็ได้เพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้ดี ดูแลตัวเองดีแล้วเดือนพฤศจิการะวังบริวารหมาแมวหรือคนที่บ้านป่วยเอาเป็นว่าสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2ดีจะไปเที่ยวไปพักผ่อนไปทำบุญดีลงานติดต่องานให้ลุยโลดนะส่วนสัปดาห์ที่3และ4วางแผนเรื่องงานให้ดีเพราะจะวุ่นวายปวดหัวนะคะแต่ไม่ได้เลวร้ายดวงไม่ได้เลวร้ายนะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดมากใครทำงาน 2-3 อย่างหรือมีงานหลายหน้าก็บริหารจัดการให้ดีเงินถ้าติดขัดมีปัญหาจริงผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะลงทุนได้แต่ต้องศึกษาให้ดี เนาะติดต่อดีลงานอะไรก็ลุยเลยนะใครทำเรื่องยื่นกู้ซื้อที่ซื้อบ้านนะในนี้มันบอกว่าบางคนต้องแก้ไขเรื่องเอกสารจัดการให้ดีแล้วจะสำเร็จ ให้โอกาสคุณจนถึงต้นปีหน้าถ้าติดขัดจริงๆสำเร็จเนาะเพราะไพ่เซตใหญ่มันมารอนะคะอ่ะครบจ้ะนะสุขภาพบอกไปแล้วอุ้ยเมื่อกี้ลืมบอกสีเสริมดวงของเดือนนั้นใช่ปะนะคะเดือนพฤศจิกานะสีเสริมดวงเป็นโทนหวานๆชมพูส้มได้การทำบุญเสริมดวงนะไปบนไปขอที่ไหนเอาไว้ไปทำ นะคะหรือจะไปทำโรงทานไปออกโรงทานทำบุญกับเด็ก หรือพาคนในครอบครัวพาแฟนไปเที่ยวไปรับเขาเรียกว่าไปรับพลังบวกไปรำลึกความหลังทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นเป็นการเสริมดวงของคุณด้วยเหมือนกันอยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะจ๊ะสัปดาห์นี้แต่บางคนก็มีคนมาหาลูกเต้ามาหาก็ได้ถือว่าเปอร์เซ็นต์ดวงเปิด ถึง 70-80% ไม่ได้ขี้เหร่นะไพ่ต้นไม่ดีแต่ร้ายแต่ไปสุดแต่ช่วงท้ายๆดีเนี่ยถ้าเรา manage เรื่องอารมณ์ได้ไม่ใจร้อนเนาะ ถือว่าโอเคนะจ๊ะเลข106 106ติด8ไปด้วย อย่าไปจ้องจับผิดใครนะช่วงนี้คนรอบข้างก็ถือว่าดีใช้ได้นะคือแบบสมมติถ้าเจอ10คนเนี่ย8คนดีอ่ะ อย่าไปคิดมากอย่าขี้น้อยอกน้อยใจเนาะคนค้าขายให้ขยันเลยจ้ะเผลอๆไอ้ที่วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายเนี่ยเพราะว่าวุ่นวายเรื่องรับทรัพย์และส่งของ